พี่
โอ้ยครกใหญ่มากอันนี้เจ้าของร้านเลย
<laughs> ใช่เลยครับทำเอง
น้องน้องน้องอะไรครับ
โน่ครับโน่ครับ
น้องโน่นะ
ใช่
น้องโน่
ตลาดนัดหัวมุมของเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
โอ้โห โอ้โหผม ไม่สามารถยืนถ่ายตรงนั้นได้เพราะว่ามันสูงมากนะผมเลย
<laughs>
อ่า
เป็นเวทีพี่ต้องเข้าใจว่าเป็นเวที
เป็นเวทีการแสดง
ใช่เป็นของของตุ๊ดก็เป็นแบบนี้แหละพี่ถ้าเป็นเวทีใช่ตุ๊ดก็เป็นอลังการ
เพราะของตุ๊ด ตุ๊ดทั้งตุ๊ดทั้งเกย์นะ
อืมครบถ้วนพี่
โอ้โห นี่ครับ โหดมาก
นี่ปูปลาร้า
ปูปลาร้านะ
ใช่พี่
โอ้วันหนึ่งผมว่าน่าจะขายได้เยอะนะ
<laughs> หลายโคกหลายร้อยโคกเลย
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูผู้คนก่อนเดี๋ยวให้ดูผู้คนก่อนนี่ดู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 นี่ โอ้แม่เจ้าแซบดูดสาก นี่ฮะแซบดูดสากนะ
จ้า
มีทั้งคนจีนมีทั้งคนไทยมีทั้งคนลาวมีทั้งโอ้สารพัดเลยนะฮะที่นี่ครับ สารพัดเลยนะสารพัด
<laughs> แวะมานะคะแวะมา
ผู้คนนะ โอ้นี่นี่เขาบอกว่าวันวันหนึ่งเขาเขาตำพริกหมดนั่นเลยน่ะ
ใส่
โอ้ยไม่รู้กี่กี่สิบโล
โคกใหญ่ๆก็หมดต้องเติมอีกนะพี่
ต้องเติมอีกนะ
ใช่พวก
เดี๋ยวซูมดูพริกก่อนนี่ดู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  พริกเยอะมาก
ขอโทษนะ
มีทั้งตำตำหลายแบบเลยเนาะ
ใช่มีทุกตำเลยพี่
ตำไทยตำลาวตำซั่ว
ตำหอยแครงตำปูม้าตำกุ้งสดเกาเหลาทะเลมีครบ
โอ้โห ครบเลย
มาที่ร้านนี้จบเลยครับ
ร้านเดียวจบเลย
ใช่อันนี้เป็นตำไทย
และยำก็มีด้วยใช่ไหม
ยำก็มีครับสารพัดยำค่ะ
โอ้โห
ยำตุ๊ดตอแหลก็มีพี่
ยำตัวตอแหลก็มี
ใช่เพราะว่าคนยำคือเป็นตุ๊ดนะครับตอแหลยิ่งกว่าอีกพี่
<laughs> สุดยอดเลยนะ โอ้มิน่าถึงขายดีนะ ส่วนใหญ่ร้านที่เป็น เป็นสาวสองหรือว่าเป็น
แน่นอนพี่แน่นอนเราต้อง
คนนี้ฮะจะขายดี
entertain ลูกค้า
ต้อง entertain ใช่ นี่ครับ ครกใหญ่มาก
แล้วก็มี
อันนี้เป็นปลาร้านะอันนู้นจะเป็นตำไทยนะ
ใช่แยกโคกค่ะบางคนเขาไม่กินปลาร้า
ยาครก อ๋อบางคนไม่กินปลาร้านะ
ของแล้วก็มีอะไรของ
สังเกตครกใหญ่มากนะ
โอเค
นี่
ขอหอยแครงขอปูม้าให้หน่อยค่ะ
คุณมาอยู่นี่
ไข่แดงหมูยอลาบเป็ดเล้งหมูย่างปีกไก่
อันนี้เป็นครัวของเขานะ
ใช่พี่
นี่ครับเป็นครัวเปิด
ต้องเตรียมพร้อม
ครัวเปิดต้องเตรียมพร้อมเลยเขาบอกนะ
เออเมื่อกี้ปูปลาร้าสองก็เป็นต่างด้าว
อ่าแล้วก็ไทย
นี่นี่ดูส้มตำก่อน
เอาไม่มีตำไทยไหมล่ะ
นี่ต้องแอบต้องแอบดูข้างหลังนะ
โอเคครับเอาอย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บ เอาอย่างนี้ให้เขาคนค่ะ คนใส่เลย ขอปูม้าด้วยจ้า
อันนี้ไง
จ้านี่ปูม้านะพี่
ปูม้าปูม้า ส้มตำปูม้าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยแปดสิบบาทค่ะสดๆค่ะพี่
อ๋อ ได้กี่ตัวได้กี่ตัว
ได้สองตัวใหญ่ๆเลย
สองตัวใหญ่ๆ
ใช่ เนี่ยพี่
โอ้แบบนี้เลย จานใหญ่มาก
ใหญ่พี่ใหญ่ต้องใหญ่ ถ้าไม่ใหญ่มันจะไม่คุ้มกับราคาเขา
ใช่
ขอโทษนะครับ
จานเบลเลอร์เบร่าเลย นี่เสร็จแล้วต้องวางตรงนี้นะ แหม
รอเสิร์ฟค่ะรอเสิร์ฟ
เสียดายไม่ได้ไม้ยาวมานะได้ส่อง นี่ยำยำก็มีนี่ยำยำโอ้มียำด้วย ยำไข่แดงนะ ยำไข่แดงหมูยอนะน่ากินด้วยโอ้ร้านนี้ แซ่บดูดสากนะฮะ <laughs> นี่เลย
เอาไปให้เขาเลยครับเอาไปให้เขาเลยเออ
โอ้
ไปครับจัดไปครับ
นี่เห็นไหมออกเร็วด้วยนะฮะ พนักงานเยอะมากนะพนักงานนะฮะ พนักงานเป็นสิบเสื้อเขียวๆนะพนักงานทั้งหมดเลย
ยี่สิบยี่สิบพี่
อ๋อยี่สิบ
ใช่
<laughs> แซ่บดูสากพนักงานยี่สิบคน <laughs> มันฉุนอะไรไม่รู้เผ็ดเผ็ด เนี่ย <coughs> นี่เขาจะมี สายบัวนะมีกระถินด้วยนี่ของแท้เลย
มีกระถินค่ะ
ของแท้
ตำกุ้งสดพี่กินตำกุ้งสดมา
นี่
ตำกุ้งสดยั่วๆ
ยั่วๆจ้า ตำกุ้งสด
ใส่ปลาร้า
คงนี้กุ้งโคกปลาร้า นี่กุ้งสดมาแล้ว ใส่ปู นี่
เทลงค่ะ
ต้องต้องต้องไวนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะเออ
ต้องไวพี่
ช่วงเวลาขายนี่คือช่วงเปิดร้านตอนไหนเนี่ย
อ่าห้าโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนครับ
โอ้ยขายนานนะ
ห้าโมงครึ่งแต่
ห้าโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะฮะ
อ่า อันนี้ก็เป็นตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด ผมมีเวลาขายนานมาก
หกชั่วโมงพี่
หกชั่วโมงเป็นเวลาทำเงินของเขานะ
อ่า
วันหนึ่งน่าจะได้เป็นล้าน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
เออคนเข้าเยอะมากนะ
ใส่เม็ดกระถินยั่ว
นี่ใส่กระถินไม่โรยเหมือนตอกแตกอ่ะไม่โรยเหรอ
ๆอ๋อไม่พี่เปลืองครับ
<laughs> ตอกแตกโรยโรยโรยหกหมด
ใช่ใช่โรยนั้นเปลืองครับเปลืองพี่ไม่ใช่ว่าดีนะเปลือง
<laughs> อันนี้เขาแสดงเขาแสดง
ปูปลาร้าหนึ่งหอยแครงหนึ่ง
โอ้น่ากินนั่นเลย
ใช่มากินตามหอยแครงพี่นี่มา
นี่จะเป็นโอ้นี่ของย่างของเขานะ แม่เจ้ามีปีกไก่มีอะไรมั่งนี่ปลาเบอร์เต็มหมดเลย ตัวนี้เป็นคอหมูย่างนะ
คอหมูย่างไก่ปีกไก่ทอดหมูแดดเดียวเนื้อย่างปลานิลทอด
อ๋อ อ่าฮะนี่เมนูนี่นี่นี่เต็มเลย เมนูเพียบเลย มีทั้งตำมีทั้งยำนะฮะที่ร้าน
มีทั้งตำมีทั้งยำพี่
มีทั้งตำมีทั้งยำ
นี่ใครอยากกินเผ็ดๆก็มากินนี่เลยครับ
นี่เหรอโอ้ กี่เม็ดเนี่ย
หนึ่งกำมือเบาๆมันก็จะ
หนึ่งกำมือ
ได้อรรถรส
<laughs> หนึ่งกำมือเบาๆ
ใช่แล้วก็ใส่หอยแครง
สาด สาดหอยแครงเข้าไป นี่ โอ้ทำไมต้องใส่ใบนี้ด้วยนี่ใบอะไร
มันจะได้กลิ่นหอมไปดับกลิ่นคาวของ
อ่า
ของหอยแครงพี่
ใบอะไรเอ่ย
ผักชีฝรั่ง
อ๋อผักชีฝรั่ง
ที่บ้านน้องเรียกหอมเปรย์
หอมเปรย์ใช่โอ้นี่คนอีสานนี่เนี่ย
เมนค่ะ
แม่นแล้วแม่นแล้วนี่นี่โดยโดยโอ้ยโอ้ยลาวดิสปปลาวท่านโดยอ่ะ
โดยโดย แล้วอร่อยเอ็ดจ้า
อ๋ออยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ด เมืองเกินร้อยนะครับ สวัสดีครับเชิญครับว่างอยู่นะ
อ่าเสร็จแล้วตำหอยแครง
นี่เสร็จแล้ว เอาหอยแครง
เสร็จแล้วก็จะเป็นปูปลาร้า
ปูปลาไหลอีกแล้ว เคยเป็นลมมั้งไหมเนี่ยตามเนี่ย
โอ้ยพี่
ฮะ
<laughs> ก็มีเวลาพักอยู่ครับ
อ๋อมีเวลาพักอยู่เนาะ
ทำงานเหมือนสาวโรงงาน
อ๋อ <laughs> นี่นี่ดูดู ดูลีลากันตำซะก่อน นี่นี่โอ้โหนี่น่ากินมาก นี่โรยกระถินด้วย ทำไมต้องใช้โคกใหญ่ขนาดนี้
มันจะได้อรรถรสพี่ตำโคกเล็กไม่ค่อยถนัด
อ๋อ แล้วก็มันไม่หกด้วยนะ
ใช่ตำโคกเล็กไม่ค่อยถนัดแต่ผู้ชายก็ยังจะได้ของใหญ่ไงพี่
ของใหญ่นะเออ
เหรอ
ของใหญ่มันเลิศ โอ้โหมันลูกฉุนอะไรนะฮะ
นี่มาค่ะปูปลาร้าตำหอยแครงต่อไปครับ
จะได้ไม่มีมะกอกเนาะ
มะกอกไม่มีพี่ไม่ได้ใส่ใช่
ต้องไปฤดูกาล อ่าอ๋อที่ร้านไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่มะกอกพี่
โอเคที่ร้านไม่ใส่มะกอก
ใช่แล้วก็ตำส้มตำของน้องนี่จะไม่ใส่น้ำปลา
น้ำปลาไม่ใส่ด้วย
ไม่ใส่น้ำปลาพี่
อ้าว
ไม่อร่อย
สูตรนี้แปลกนะไม่ใส่น้ำปลานะฮะ
ใช่ ไม่ใส่น้ำปลานัวค่ะ
นัวนะ
ใช่
อาศัยความเค็มของปลาร้าแทน
ต่อต่อเลยค่ะ
แซ่บดูดสากนะฮะ
ขอตัวสามสิบใหม่อีกรอบหนึ่ง ผ่านไปได้ปูปลาร้าหนึ่งเม็ด
ปูปลาร้าหนึ่งเม็ด
ปลาร้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ไข่ไข่เค็ม
หนึ่งเม็ดกินยังไงเนาะหนึ่งเม็ดนี่
<laughs> บางคนเขาไม่กินเผ็ด หนึ่งเม็ดแล้วก็ใส่
นี่
ใช่อันนี้ไม่ต้องห่วงนะผงชูรสแท้ๆค่ะไม่ผสมค่ะ
<laughs> พอเราไม่ผสมนะ
ใช่ใช่บางคนก็บอกมันไม่ใส่ไม่อร่อยจริงๆนะใช่นะพี่
ใช
ไม่ใส่ก็ไม่อร่อย
่ ดูยาเพิงนี่ใส่ต้องเท่าไหร่
ใส่มากก็ไม่ดีเลี่ยน
เอาใส่มากกันเลี่ยนเนาะ
ใช่พี่
เอาเอาพอดีพอดี
เอาพอดีเอาพอนัว
พอนัวพอผสมส่วนผสมของมัน
ใช่ นี่เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ทำง่ายมากนี่เม็ดเดียวนะ
เม็ดเดียวพี่จะไม่เผ็ด
แสดงว่าเด็กเด็กกิน
อ่าคนแก่กิน
โอ้คนแก่คนสูงอายุฮะ ตลาดนี้ผมมาครั้งแรกนะ ไม่น่าเชื่อก็หลบอยู่ได้
คนเยอะพี่อาหารการกินเยอะ
คนเยอะมาก
ใช่แล้วก็
ทั้งคนจีนทั้งคนไทยเออใช่
ไม่แออัด น่าเดินพี่น่าเดิน
น่าเดินมาก
เผ็ดน้อยหนึ่งลาบหมูไม่พริกหนึ่ง
นี่อนุอนุตำไทย
อันนี้ตำไทยจะแยก
เม็ด
แยกครก
ไอ้พวกที่กินตำไทยนี่ถ้ารู้จักไม่รู้จักปลาร้านะ ถ้า <laughs> ได้กินแล้วจะรู้สึกแซ่บ
<laughs>
เจ้าของร้านตำเองนี่สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวรอก่อนนะรอคิวก่อน
เป็นเป็นทำเลทำเลทองนะตรงนี้นะเป็นทำเลหาหาเงินนะที่ดีนะครับ
ใช่พี่ อยู่ตั้งแต่ตลาดเปิดแล้วล่ะครับที่นี่
กี่ปีแล้วเอ่ยอู้นางสาวสวย
สี่ปีสี่ปีแล้วพี่ตลาดเปิด
สี่ปี
ใช่ตลาดที่นี่
อู้สี่ปีแล้วเนาะ
ใช่
เมื่อก่อนนี้
ตำไทยใจเต้น
ตำจนเมื่อก่อนไม่มีอะไรนะจนทุกวันนี้ก็
โอ้โหทุก
อ๋อมีทั้งบ้านทั้งรถทั้งหนี้สิน
<laughs> พอพอพอครบ
<laughs>
ครบทุกอย่าง
ไทยหนึ่งเม็ดอีกแล้วโอ้ทำไมมีแต่คนกินไม่เผ็ด
กินแถวนี้เขากินไม่เผ็ดกันพี่
เหรอแต่พออยู่ในครกผมก็ว่าเผ็ดแล้ว
ใช่ มาจากที่ไหนครับพี่
โอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เลย
โดยพี่ ต้องกระโดดต้องโดนหน่อยนะต้องขออภัยด้วย
ฮะ ครับโอเคตามสบายเลย ไปแอบถ่ายหลังร้านเขานี่
<laughs>
หน้าร้านเขาสูงมากมองไม่เห็นนะท่วมหัวเลยครับไอ้สำหรับไอ้มะละกอนั่นนะ
ใช่พี่มะละกอก็
เยอะมากวันหนึ่งหลายโลนะเนี่ย
อ๋อถุงหนึ่งสิบโลก็ใช้สี่ห้าถุงไปห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบโลนี่แหละพี่
จริงเหรอ
ใช่ใช้เยอะ
เป็นร้อยโลเลยเหรอ
ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ถึงพี่
ประมาณ ร้อยโลเลยนะเส้นมะละกอดูดู เขาเขาใช้การขูดนะแต่ว่าแต่ว่าขูด
ต้อง ขูดพี่ถ้าสับไม่ไหวพี่คนสับตายก่อน
ขูดหยาบๆเออใช่ใช่คนตัดใต้ก่อน
ต่อไปค่ะ
นี่นี่ยำ
ต้องใช้คนขูดเท่านั้น
นี่เมนูยำอันนี้เป็นครัวลาบ ลาบน้ำตก ส้มตำมีครบเลยอาหารอีสานด้วยทั้งตำทั้งยำทั้ง อาหารอีสานออกเร็วมาก
ใช่มีครบทุกอย่างแกงอ่อมแกงอะไรมีทุกอย่างเลยพี่
เออคล้ายๆอาหารอีสานก็ว่าได้นะ
ใช่ลาบน้ำตกส้มตำ
ร้านส้มตำ
มีลาบเนื้อลาบโอ้ยมีทุกอย่างสารพัด
ลาบงัวลาบดิบมีไหม
มีพี่
อ้าวจริงอ่ะโอ้โหมีลาบวัวลาบดิบด้วย
มีทุกอย่างพี่
นี่ร้านใหญ่มากนะ
ใช่
แซ่บดูดสากนะ
ครับจุดสากมีที่นี่ที่เดียวพี่
ที่นี่ที่เดียวนะ
ที่นี่ที่เดียวไม่มีสาขาอื่น
ถ้าเป็นสาขาคือก๊อปปี้ไป <laughs> แต่ยังไม่เคยเห็นนะ
ตำซั่วนะพี่
นี่มาดูตำซั่ว
เผ็ดพอดี ไม่หวาน
นี่นี่นี่คนตำดูคนตำก่อน
ไม่หวานนะพี่รอแป๊บหนึ่ง
ไม่หวานไม่หวาน
ขอขอขนมจีนหน่อยจ้า
มีเนื้อย่างอันหนึ่งนะพี่นิด
ขอกระปุ้นหน่อยกระปุ้นหน่อย
เออเลิศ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 
นี่กระปุ้นมาแล้ว
ขอขอบคุณนะจ้า
กระปุ้นนะจ้ามาแล้วมาแล้ว
ใส่ปะใส่ปูไหม โอเคค่ะ
ส้มตำครับที่นั่งว่างอยู่นะครับนั่งได้นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีหรอก เต็มหมดที่นั่งเต็มหมดเลยนะฮะ ที่นี่จะแบบนั่งทานได้แล้วก็สั่งกลับบ้านได้นะ
ใส่จานโฟ ม
อ๋อแต่จานโฟม
ใส่จานอย่างนี้นะคะจะไม่มีโฟมจะเป็นจานชามอ้อย
อ๋อจานอ้อยนะ
เนี่ย
แล้วก็ลองด้วยใบตองสวยๆให้ติ๊บคนตามด้วยโอ้ให้ติ๊บคนตามนะ
ถ่ายหน้าเขาเลยค่ะ จริงเหรอพี่
<laughs>
อ่าค่ะเสร็จแล้วค่ะ จริงเหรอ
ให้ติ๊บ ได้ติ๊บด้วยนะดีจังเลย
ตาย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 แล้ว
<laughs> เอาแล้วคนแล้วคนถ่ายไม่ให้ติ๊บบ้างเหรอครับ
เลื่อน ต่อไปจ้า ขอบคุณนะคะ
นี่โอ้
อันนี้ตำกุ้งสด
ตำจนได้ติ๊บอ่ะคิดดูอ่ะแสดงว่าตำเก่งมาก
อย่างอื่นก็เก่งพี่อันเลิศ
<laughs> ตำอื่นก็เก่งนะ แล้วต้องเลิกงานก่อนตำนะกลางคืน
อันนี้ตำกุ้งสด
โอ้ ไวมากนะครับมือไวมากครับ
ตำประจำพี่
มือไวมาก สุดๆ
นี่กุ้งสด
อืม
อืม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อร่อยค่ะ
ถ้าแบบนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยจาน
แปดสิบบาทเองพี่
แปดสิบบาท
กุ้งเป็นกุ้งนะคะ
กุ้งเป็นกุ้ง
ไม่ได้วิญญาณกุ้ง
ตัวเป็นตัวตอนเป็นตอน
ใช่ตอนเป็นตอนตอนปลาแดกไม่มีค่ะ
อ๋อที่นี่ไม่ใช่ตอนปลาแดก
ไม่ไม่มีตอนปลาร้าค่ะเพราะว่า
ใช้เป็นน้ำนี่ใช้เป็นน้ำ
เพราะว่าปลาร้าปลาร้าตอนเราไปกินหมดแล้วค่ะ
อ๋อแอบไปกินหมดแล้วเอาแต่น้ำให้ลูกค้า
ต่อไปจ้า
อ่า
ส้มตำส้มตำเอ้ยคนจีนก็กินส้มตำเหรอนู่นน่ะโอ้โหดูทัวร์จีนก็มาลงนะ เยอะมาก
ปลาสามเม็ดปูปลาร้าสามเม็ดกลับบ้านทั้งสอง
พี่ ขอตำป่าหน่อยจ้า
ตำป่าหน่อยจ้า คนเตรียมครับนี่คนเตรียมของเนี่ยอยู่นี่ตำป่า ทำไมเขาต้องเรียกตำป่า
ตำป่าคือตำใส่ทุกอย่าง
ฮะ ทำไมยิ้มทำไมยิ้มตอบสิใส่ทุกอย่างใช่ไหม นี่คนที่ไหนเนี่ย
อันนี้คนสปปลาว
อ๋อสบายดี
สบายด
สบายดีี สบายดีเวียงจันทร์ โดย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 
โดยขน้อย
ขน้อยขน้อยโดยโดย
ขาจะข้าวเด้อ
อาจจะฆ่าเด้อโดยโดย
ลูกค้าเอาอะไรโดดข้างหน้า อันนี้คือ
สั่งกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านได้ด้วยทานนี่ได้ด้วย
ได้พี่ก็ใส่เม็ดกระถินลงไป
โอ้นี่นี่นี่ของดีคืออันนี้นี่นี่
ส้มตำต้องมีเม็ดกระถิน
มีหอยนาด้วยไหมเนี่ย
มีแต่หอยหอยเชอรี่พี่
อ๋อหอยเชอรี่เนาะ
หอยนาไม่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 มันแพง
อ๋อมันแพงเป็นหอยเชอรี่
ใช่
นี่อันนู้นร้านเดียวกันว่าเมี่ยงปลานิลแล้วนั่นน่ะ
ร้านนี้ใช่ไหมครับร้านปลาเผาร้านเดียวกันพี่
อ่ะ อ้าวร้านเดียวกันนี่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 เห็นแล้วเมี่ยงปลานิลเนี่ยโอ้ยมีทุกอย่างเลยร้านนี้รวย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 สี่ปีเนี่ย
ไป ไปค่ะ
รวยแน่นอนร้านนี้นะฮะ มีเพจมีเพจไหมมีเพจไหมที่ร้าน
มีร้านแซ่บดูดสากนะพี่เข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเลยนะ
สามารถสั่งได้ไลน์แมนสั่งฟู้ดแพนด้า
ไลน์แมน ฟู้ดแพนด้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยในเพจแซบดูด
ได้จ้ะ
แซบดูดสากนะฮะ
แซ่บดูดสากมีสาขาเดียว
<laughs> คนตามก็ชอบดูดไหม
คนตามยิ่งดูดค่ะ
ดูดสากมันไม่ใช่ดูดสากนะดูดอย่างอื่น
ใช่ผู้ชายกินฟรีชะนีกินแต่พริกค่ะ
<laughs> ผู้ชายกินฟรีชะนีกินพริกนะสุดยอดนะ
เนื้อย่างออกมาแล้วจานหนึ่ง งั้นเอาเนื้อย่างออกมาให้เขาสองจานจะได้ลงทีเดียว
นี่ครับ อืม
ผัดผักบุ้งมี
ทำงานกันเร็วมาก
ฟิว
แป๊บหนึ่ง อ่ามีแค่
โอ้ นี่ยำยำยำ
หลังบ้านมีตำอะไรลูก
อุ้ยยำน่ากินอ่ะ
โด
ไข่แดงกุ้งสดเหรอ
ตำปูเขาใส่ปลาแดกไหมจ้า
อืมน่ากินจังเลย ลาบเดือดิบลาบขมเอาเห็ดเลย <laughs>